น้ำตกเนื้อครับ ซอย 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 บ่ต้องเบิ่งครับ ซอยไปเลย เป็นไงฝีมือบ่ครับ เรียบร้อย ระหว่างรอเราก็หั่นหอมแขกถ่า ใบมะกรูดถ่า บักนาวซีกหนึ่งครับ น้ำปลานิดนึง มะนาวน้ำนิดนึง ข้าวคั่วสอง พริกหนึ่ง ชูรสหนึ่ง แซ่บ สำหรับผู้เฮ็ดบ่เป็น ผู้เฮ็ดเป็นก็เฮ็ดกิน บ่ได้ว่า สันดอกว่า 80 บาทครับ